ครับ สวัสดีครับ กับรายการ Rayongwit Admissions นะครับผม EP 72นะครับผม วันนี้ครับผมก็จะพาท่านผู้ชม ไปสัมภาษณ์พระนครเหนือ หลังจากที่ผมสอบติดข้อเขียนนะครับผม เช็คผลได้ทางเว็บไซต์แอดมิทางเว็บไซต์ รับสมัครนักศึกษาใหม่ครับผม ของมหาวิทยาลัยนะ
น้องๆคนไหนไม่แน่ใจว่า จะตรวจสุขภาพในช่วงเช้าหรือว่าช่วงบ่าย ก็สอบถามเจ้าหน้าที่ของเราได้นะครับ
ใส่เอาหมด เพราะว่าตรวจสุขภาพเลย
ครับ คิดว่าทานข้าวที่นี่ก่อนไหม
เออ
ชั้น2ตึก46ตึก70ไม่ใช่ไปอีกตึกหนึ่ง แล้วครับผมก็ฝั่งข้ามฝั่งคลองมาได้แล้วครับ เดินไปอีก รู้สึกจะฝั่งโน้นนะ ซ้ายมือ
ไม่รู้ว่าด้านนี้
นี่ตึก81
งั้นก็นู่น
ไปอีกตึกหนึ่ง เอาละครับเราก็ถึงวิศวะนะฮะซึ่งอยู่ข้างใน นะฮะ อาคารคณะวิศวกรรม ก็ไปอีกอาคารหนึ่ง นะผม ก็ตึก รู้สึกจะตึกนี้ นะครับผม นี่คือตึกภาคไฟ กำลังหาตึกภาคเค็มนะครับผม ภาคไฟ ภาคไฟเหรอเนี่ย
ถ้าอยากมีของกลางของพื้นฐานวิศวะเลยก็ตึกเก่ามากตึกใหม่บ้าง ตึกวิศวะมีหลายตึกอยู่เหมือนกัน
ครับ
ลองถ่ายรูปได้
ครับ
อันนี้เป็นแลบ
แลบอะไรพี่
อันนี้ตัวนี้เป็น หอกลั่น
หอกลั่น
อันนี้หอกลั่นแลบหลักของเราเลย
ครับ
หอกลั่นสองหอ แล้วแต่ condition
ครับ
ลองดูบรรยากาศ สวยว่างเลย
อืม
โอ้
ส่วนมากแล้วเขาจะทำงานอะไรกันเรียน
เขาเป็นหนึ่งอยู่แล้วชื่อเสียงที่เนี่ย <laughs> พ่อ
เออ
ส่วนมากก็
ชื่อวิโรจน์จบ พ่อเขา
ส่วนมากไปทำงานที่ไหน
อ๋อ
ปตท
โรงงาน
โรงงาน
ครับ
เออ
ปตทก็มี SCG อะไรอยู่
เออ
โรงงานใหญ่ๆก็มี
อืมอืม
ที่นี่ก็จะมีเน้นในทางดีไซน์
ก็ส่วนมากก็จะมีพวกโรงงานข้างนอกบริษัทใหญ่ๆเข้ามารับสมัครที่นี่ ใช่ครับ อืม เออ ไป
อ๋อ นี่ครับเขาเรียกว่าเครื่องกรองอากาศด้วยน้ำ คือ นี่มันคือเครื่องหล่อเย็นเนี่ย หอหล่อเย็น คือเราจะมีเนี่ย เป่า พัดลมเป่าปรับความดันได้ก็จะเอาอากาศเข้ามา น้ำออกไปอากาศเข้ามาแล้วก็ผ่านตัวผ่านน้ำแล้วก็ตามท่อ นี่ครับ แล้วก็ผ่านท่อเสร็จ เราก็จะใช้มาโนมิเตอร์ ในการ เนี่ย วัดความดันเนี่ย เนี่ยครับวัดความดัน นะ แล้วก็ มีเนี่ยเครื่อง แผ่นกรองฝ้าครับผม แล้วก็ แผ่น P6 คือเครื่องวัดอุณหภูมิน้ำขาออก มีแล้วก็ไปรวมใน load tank มี drain valve heater filling valve ถัง makeup นะ คือพูดง่ายคือถังเติมนะ ใน load tank ก็จาก load tank นี่ก็ไปปั๊มเนี่ย ผ่านเครื่อง thermostat มี วาล์วน้ำผ่านนะ Flow meter with valve นะ มีวาล์ว ภาคไฟเอ้ยภาคเค็ม ที่แรกนึกว่าภาคไฟได้อีก ขอย้ายไปภาคไฟได้ไหม
ถามว่าแม่ทำอะไร แม่ก็อยู่บ้าน
เคยมีเรียนสมือปอตีด้วย
ไหวไหม
แกลงไปกี่หน่วยกิตอ่ะ
ถามอะไรนะ แต่ว่า ก็ใช้วันที่25แต่ว่าคุณออกไปก็ ผ่าน
<laughs> อ่านมจพฮะ เฮ้ยร้าน ที่นี่สวัสดิการดีอ่ะ ต้องมจพเท่านั้นครับ ยี่ห้อมจพ ไม่มียี่ห้ออื่น มาถึงแล้วครับกับ ด่านตรวจสุขภาพนะครับผม ครับ ไอ้โบ ทำอะไรเนี่ย นี่ ครับ นี่เรามาถึงด่านนี้แล้วหยิบกี่ใบ
คนละใบหลายใบก็ได้
ครับ ขอตังค์หน่อย250 250
ถ้าสมมุติว่าตำรวจบอกว่าตัวเองเป็นตำรวจอย่างเงี้ยโจรก็จะรู้และโจรก็จะฆ่าก็จะหมดก็จะตาย ก็จะแพ้โจร เพราะฉะนั้นตำรวจก็ต้องมีวิธีในการเผยตัวออกมา เราลองโหวตทุกคนพอไหม
โหวตโจรอ่ะพี่
เอาแล้วเดี๋ยวเราปิดเลยอ่ะ
แต่หนูว่าน้องคนเนี้ย
น้องเขาอยู่นิ่งๆอ่ะไม่ใช่ นิ่งๆอ่ะเป็น มาจอบเหรอครับน้องร้องไห้เสียงตอบเหรอครับ
ครับ ไปได้แล้ว
อยากรู้อยากเห็น
จะบอกว่าคณะมี ICT มีแลบฟิสิกส์ให้นะ กลับมาช่วงสุดท้ายของรายการ Rayongwit Admissions EP 72 นะ ผมก็จะให้ เขา เนี่ยครับ ชี้มือ เรียกคณะเลือกมหาลัยที่เขาถูกใจนะครับผม เอาละครับ หนูชอบรูปอะไรลูก รูปไหนลูก
แล้วเราจะรู้ไหมเนี่ย
ชอบรูปอะไรลูก มาถามแม่นี่ลูกมา แม่
หนูชอบรูปไหนลูกชี้เลย
เอาชี้เลย
ต้องกินแล้วกินหลายปากแม่แม่
โอ้ก็ไม่ชอบนอนอีก
นี่ตกลง สอบสัมภาษณ์เสร็จเรียบร้อย
เรียบร้อยครับครับ
ได้แล้ว โชคดีนะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะ
ครับ
โอ้เอากล้องไปถ่ายอะไร
ขออนุญาตครับขออนุญาตคุณพ่อด้วยครับผม ครับ ขออนุญาตคุณพ่อด้วยครับผมอ้าวน้องแอลครับหนูชอบรูปอะไรลูกหนูชอบรูปไหนลูก รูปฮะ ชี้ให้ชัดเจน รูป คณะรัฐศาสตร์ครับผม หน้าต่อมาต้าต่อมาลูกยังไม่จบยังไม่จบ
เอาชี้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  ชี้เอารูปไหน
รูปไหนรูปไหน คณะ น้องเลือกสาขา รัฐศาสตร์คณะนิติศาสตร์และรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพาครับผม
ให้แอล เขาชี้
ครับ
ไม่ใช่พระนครเหนือนนท์ไงพระนครเหนือเหรอ
ครับ ส่วนแอลเขาจะสอบเข้าคณะรัฐศาสตร์นะมหาลัยบูรพาเขาเรียกรวมกันว่าคณะนิติศาสตร์และรัฐศาสตร์
ไม่แล้วอูไปติดที่ไหน
แล้วตกลงได้ที่ไหนเนี่ย
ฮะ
ติดที่ไหนตกลงเลือกที่ไหน
ติดที่ไหน
ครับ
อยู่ที่ไหน
ที่พระนครเหนือ
พระราม 7
ครับเลือกไปชุมกันแล้ว
สะพานพระราม
ตกลงกันเรียบร้อย
มือ
ครับ
อยู่สองฝั่งเขามีสองฝั่งซ้ายกับขวาเลย ตกลงจ่ายเงินแน่นอน โชคดีไป
ยังไม่จ่ายฮะต้องรอวันที่ 1
เขา
ติดอีกแล้ว
จะเอาซอสไปเชียงแมงตาไม่ต้องตอบยับอะไรค่ะ
แล้ว แล้วตอนนี้นายกอภิสิทธิ์เป็นไงมั่ง
แขนหัก
หายแล้ว
ไอ้หายปลาร้าหักอ่ะ
หายปลาร้าแล้ว
ผ่าตัดดีแล้ว ดีแล้ว
หายแล้วเหรอครับ
ก็
แล้วพรุ่งนี้ไปสัมภาษณ์นายกไอ้สุเทพอ่ะไอ้สุเทพถามถึงอภิสิทธิ์เป็นไงบ้างครับลุงกำนันสุเทพ
พัก
ครับ
กูว่าต้องให้แม่มันเอาเชือกผูกกับข้อมือกันไว้อะ ไอ้หลวงบอกถ้าไปแล้วเดี๋ยวมันหนีไปไหนแล้วมึงเอ้ย
ต้องหาเชือกผูกข้อมืออย่างนั้นอ่ะจริงๆ เพราะว่า มันจะตามมันไม่ทันหรอกต้องคอยกระตุกเร็ว
ทำไมอ่ะ เหรอ
แม่มันตามไม่ทันหรอก
โอ้โหลูกหมาพันธุ์อะไรเนี่ยปักกิ่งวะเนี่ย
เอาแบบเอาสายจูงหมา
ไอ้นี่
พี่นาวอยู่บ้านพี่นาวนอนหลับยังไม่ตื่นเลย
ชิสุ
มิสุโอ้นะเหมือนปักกิ่งมากเลยอายุกี่เดือนแล้ว
เซอร์ 2 เดือน
2 เดือนอ๋อตัวแค่นี้
นี่เขาอัดวิดีโอ
ครับ
อัดวิดีโอไว้
อ้าวตาย
<laughs>
เดี๋ยวอะไรเนี่ยตาย หมูสวยยัง
ไอ้ปุ๋ยไปด้วยเหรอ
อืม
ไปลงไหนอะ
ลูกชายลูกสาวครับเนี่ย
ลูกอ่ะเดี๋ยวอ้าวลูกชายลูกชาย
ลูกชาย
แม่ชอบไหม
ไปตลาดอะ
ครับ
แม่ชอบไหมอย่างเงี้ยตัวเล็กไม่ชอบแต่ตัวใหญ่
ชอบตัวใหญ่เพราะว่า
บ้านก็ต้อง
บ้านมันใหญ่ไงบ้านขโมยขึ้นไม่รู้
บ้านมันใหญ่
อะ
อิ๋วถามว่าจะกลับเลยเหรอ
อืมขี้เกียจรอ
เนี่ย ใช่บ้านมันนะโดนขโมยขึ้นกี่เที่ยว
ไม่อย่างบ้านเขาต้องเลี้ยงหมาใหญ่
แบบหมดแหละ บ้านเขา
เพราะมันอยู่ในสวนเอ๊ะเป็นสวน
ใจไม่เคยไปเราไปกับบ้านเขาใหญ่มาก
รัฐศาสตร์อ้าวจบไปแล้วครับ <laughs> เจอกันนิติ <laughs> ท่านนาย <laughs> ท่านนายศิลภพ <laughs> สำหรับรายการ Rayongwit Admissions ปีนี้ไม่จบทีเดียวครับ EP 72นะ อ้าวแล้วครับ มันนี้มีใครอยู่ไหมไม่มี โอเคไม่เป็นไร <laughs> มีใครอยู่ไหมไม่มีโอเคไม่เป็นไรครับเอาละครับ เจอกันพรุ่งนี้ครับ เอาละครับสำหรับรายการ Rayongwit Admissions EP 72นะก็ต้องขอกราบลาเพียงเท่านี้นะครับผมก็พบกันใหม่พรุ่งนี้ ครับผมกับรายการพิเศษ ครับรายการพิเศษเดินขบวนเพื่อประเทศไทยนะครับกับปปปสนะครับ ก็สำหรับ EP นี้ขอกราบลาไปก่อนนะฮะ ก็พบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับสำหรับ วันนี้ขอกล่าวว่าสวัสดีครับ ไม่ไป